อาม่าจะพามาไหว้พระทำบุญ วัดที่อาม่าพามาเนี่ย เป็นวัดอะไรนะครับ
บิ๊กไบค์ให้เราก่อน
อันนี้มอเตอร์ไซค์ธรรมดา
ดูไม่เป็นนุกบิ๊กไบค์
โหสวยมากเลย เป็นไม้ลงรักปิดทองนะสวยมากเลย อันนี้เป็นสังฆทานนะครับ โอ้โห วัดมีนี่ด้วย มีคาเฟ่ด้วยนะ ตอนนี้นะครับอาม่าจะพามาไหว้พระทำบุญ เดี๋ยวไปดูกันว่าวัดที่อาม่าพามาเนี่ยเป็นวัดอะไรนะครับ อลิสดีใจไหมลูก
วัดนี้คือเขาสร้างพระมหาจักรพรรดิไว้ตรงนี้สวยมาก บิ๊กไบค์ให้เราก่อน
อันนี้มอเตอร์ไซค์ธรรมดา
อ๋อเหรอ
<laughs>
ดูไม่เป็นนุกบิ๊กไบค์
สวยมากเลยนะครับ
ถึงแล้วนะคะ วัดหนองพงนกค่ะ อยู่อำเภอกำแพงแสนนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับเป็นยังไงบ้างสวยมากเลยเนอะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แพ้ว
เดี๋ยวตามกันเข้ามาไหว้พระนะคะ
บอกว่าตรงนี้ที่เดียวโยม ขอว่าโยมนะเมตตาพันบาทนะก็ยัง
สวยมากเลยนะครับ อลิส
มารับพระทางหน้านี้นะอนุโมทนาด้วยกับท่าน
อันนี้นะครับ พระสมเด็จองค์ปฐมปางเปิดโลกนะครับนี่ เราไปดูในส่วนอื่นกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
มารับพร หลวงพ่อมงคลนิมิต มาใกล้ๆอย่างนี้แหละจะฉีดยาแล้วนะ ฉีดยาโควิดแล้วโยมไม่ต้องกลัวยาโยมขึ้นด้านบนเลยจ้ะนะผ่านไปผ่านมา
นี่เข้าไปนะครับ
ก็อนุโมทนาด้วยโยมกำลังเดินทาง
อุโบสถ เด็จองค์ปฐมสวยมากเลยนะ
ก็
วัดนี้
แวะเวียนมาจับจองเป็นโฉนดที่ดิน
นะครับ
แบ่งเป็นไปตั้งนะโมสามจบแล้วก็
พระเทพสักยมุนีนะครับ พระเทพมงคลนิมิตองค์กลางแล้วก็เป็นพระสมัยอยุธยาอายุประมาณ
จบแล้วก็เท น้ำมันลงไป
400 ปีนะครับ ก็ดังนะครับ วัดสวยมากเลยนะดู
ก็ โยมแวะมา
คนมาทำบุญเยอะเลย เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันอลิสลูกปะ
บาท คนละ1 ซองละ100 บาทครับตามวัด 5 วัดวัด
ใส่ลงไปเลย โหสวยมากเลย อันนี้เป็นสังฆทานนะครับ ก็จะมีพระรับสังฆทานแล้วก็ให้พรญาติโยมนะ บุญรอทำสังฆทานตรงนี้ เดี๋ยวพาอลิสมาปิดทองพระสวยมากเลยอ่ะ สมเด็จองค์ปฐมปรางมหาจักรพรรดิพระประธานประจำพระอุโบสถ
เพื่อประโยชน์
เป็นไม้สักสวยงาม
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย บุญวัดหนองพนกนะครับ
ในอุโบสถนี่นะครับเขาก็
เอาเรียนเชิญชุดต่อไปครับสังฆทานเชิญจ้ะ
ออกแบบดีมากเลยนะ เป็นไม้ลงรักปิดทองนะสวยมากเลย
เชิญนะนะครับยกของท่านก็ประนมด้วยครับหันหน้าพระเข้าหาตัวเองนะ
สวยมากนี่แปะทอง แปะทองที่ฐาน อลิสเรามาทำอะไรลูกวันนี้
ทุกคนโปรดใจบุญทั้งหลาย
ทำบุญ
ที่ทานกับเราตรงนี้
ใช่ไหม
ธนวัฒน์
นะครับก็
ธนวัฒน์นางน้อยมาจากพิษณุโลกนะ
มีคนมาทำบุญข้างเยอะนะครับ โอ้โหวัดมีนี่ด้วย
ร่วมเป็นประธาน1 บาท
มีคาเฟ่ด้วยนะ อันนี้คือคาเฟ่สายบุญนะครับหนองพงนก
ในเยอะที่และครอบครัว จากที่โยมปัจจัยไหนโยมพยาแต่ละ100โยมที่รับท่านโยมก็มีประธาน
นี่ที่นี่มีคาเฟ่ด้วยนะ สายบุญ
1,000 บาทวันนี้น่าโชคดีรวยแล้วก็ขอให้รวยอีกรวยเรื้อรังมีสตังค์ใช้เยอะๆโชคดีมีความสุขความเจริญช่วยกันเขาบอกว่าวัดแต่ว่าต้องช่วยกันโยมนะให้โยม
วัตถุมงคลนะ นี่ครับก็จะเป็นด้านข้างนะโบสถ์นะตรงนี้เขายังทำอยู่ นี่ตรงนี้เป็นอุโบสถเก่ามั้ง แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยเป็นประตูทางเข้านะ เขากำลังทำอยู่ ตรงนี้ก็สวยแล้วนะวัด
โยมต่อ100 บาทวันนี้ที่เขียว 100 บาทวัต
สำหรับใครนะครับที่อยากจะมา ทำบุญนะครับที่วัดหนองพงนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมมาได้นะวัดสวยมากเลยนะครับใครผ่านมาแถวนี้จะทำบุญก็เข้ามาทำบุญได้นะครับ
ถุมงคลของ ปีแล้วไม้เนื้อซื้อหมดเลยบาทก็หก แต่ทำไมโยมไม่เยอะแล้วนะใกล้จะหมดแล้ว 100 บาทตรงนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูอลิด้วยนะคะ แล้วตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ